สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ก้าวสู่ 50 ปีไทยออยล์กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
วิกฤตนิวเคลียร์ญี่ปุ่นเริ่มคลี่คลายแล้วแต่ยังเจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหลังตรวจพบกัมมันตรังสีปนเปื้อนน้ำประปาในระดับสูง ลือให้เซธปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์รับนั่งหัวหน้าพรรคประชาสันติแล้วขณะสุเทพไม่หวั่นโพหนุนมือปราบไม้บรรทัดท้าชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี กระบือท้องแก่ดวงกุดถูกพ่วง 18 ล้อพุ่งชนบทขยี้เละคาถนนเมืองแปดริ้วด้านตำรวจชี้เจ้าของสับเพร่าปล่อยแม่ควายเดินตัดหน้ารถ ฝากจังหวัดสตูลจัดแข่งขันชาชักคอนเทสต์ครั้งที่ 3 ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างโชว์ลีลาพลิ้วไหวเอาใจกรรมการสุดฤทธิ์ติดตามประเด็นข่าวพร้อมความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจในข่าวเช้าทีนิวส์กับบุญชัยธนภัยรินและกุลฤดีนุ่มทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ข่าวเช้าทีนิวประจำเช้าวันอังคารที่ 22 มีนาคมนะครับ พุทธศักราช 2554 เราเริ่มต้นกันเหมือนเช่นเคยครับ กับวันนี้ในอดีตครับ คุณกุลดีครับ
ค่ะวันนี้ในอดีตนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 มีนาคมค่ะ เราจะย้อนไปที่ปีพุทธศักราช 2535 นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สมัชชาสหประชาชาติ ได้ประกาศให้เป็นวัน World Day for Water นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวในหมู่มวลมนุษยชาติ
ครับ
ในเรื่องการอนุรักษ์น้ำแล้วก็การพัฒนาแหล่งน้ำค่ะ
ข่าวสถานการณ์ในลิเบียจะเป็นข่าวสำคัญอันดับหนึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าของโลกเลยนะฮะหลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองกำลังนานาชาติตะวันตกนะครับซึ่งนำโดยฝรั่งเศสอเมริกา
ค่ะ
ได้ทำการถล่มฐานที่มั่นสำคัญของรัฐบาล พลเอกมูอัมมาร์กัดดาฟีนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการถล่มกันไปวันที่2นะครับล่าสุดก็มีรายงานข่าวว่าเครื่องบินนั้นนะครับได้พุ่งกระหน่ำไปที่บ้านพักของพันเอกมูอัมมาร์กัดดาฟีนะครับแล้วก็ส่งผลเสียหายอย่างหนักแล้วก็มีข่าวลือสะพัดด้วยว่าลูกชายของกัดดาฟีครับที่ชื่อว่าคามิสกัดดาฟีเนี่ยนะฮะเสียชีวิตด้วยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับเพียงแต่ว่ามีรายงานข่าวออกมาจากสื่อในโลกอาหรับแล้วก็สื่อของฝ่ายต่อต้านนะครับ
ค่ะ โดยด้านเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นเองนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะคะอย่างน้อย
ครับ
64 รายด้วยกันค่ะ
นะฮะแต่ก็เป็นการรายงานจากฝั่งที่ออกมาจากทางลิเบียนะครับแต่ว่าตัวเลขที่เป็นการยืนยันจากนานาชาติเนี่ยอันนี้ก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับสำหรับตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ลิเบียนะครับสถานการณ์ที่ลิเบียยังส่งผลให้ในเรื่องของสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยผันผวนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็
ค่ะ
มี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านราคาน้ำมันเนี่ยคาดการณ์กันว่าอาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกพุ่งสูงไปถึง 150 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับนี่เป็นวิกฤตที่น่ากลัวนะครับเพราะว่าถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นไปขนาดนี้แล้วก็ย่อมจะส่งผลมาถึงประเทศไทยเราที่เป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคุณกรณ์ จติกาวนิชนะครับรัฐมนตรีคลังยอมรับแล้วว่าเป็นห่วงกับสถานการณ์ราคาน้ำมันนะครับตอนนี้ก็ ราคาน้ำมันดิบที่สหรัฐนะครับพุ่งขึ้นไปอีก2เหรียญกว่าๆนะครับอยู่ที่ประมาณ103 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็จับตากันดูนะเพราะว่าถ้าราคาน้ำมันพุ่งขึ้นอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องมีภาระเพิ่มขึ้นในการนำเข้าน้ำมันแล้วก็ที่สำคัญก็คือราคาน้ำมันดิบในประเทศ ราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศนะครับจะต้องปรับตัวขึ้นอีกไม่รู้กี่ลิตรต่อกี่ลิตรกี่บาทต่อกี่บาทนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะรวมไปถึงเมื่อวานนี้ก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นด้วยกัน3จุดนะคะก็คือที่ประเทศอัฟกานิสถานนะคะอินเดียแล้วก็ที่ตะวันตกเฉียงใต้ค่ะของกรุงมะนิลาด้วยเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ครับก็เป็น นะก็เป็นเหตุแผ่นดินไหวที่เมื่อวานนี้เกิดขึ้นกัน3จุดซ้อนของโลกนะครับ บริเวณใกล้ๆกันนะฮะถ้าเราดูกลางแผนที่ดูนะฮะฟิลิปปินส์นะอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับอินเดียก็ขึ้นมาทางเหนือพม่าหน่อยนะครับอัฟกานิสถานก็ขึ้นเหนือไปหน่อยนะครับ
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราในตอนนี้นะคะยังไงติดตามกันได้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
นะครับ ครับ ครับ